สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพุทธิชา ดำทรัพย์ รหัสนิสิต หกเจ็ดสามหกสี่สามเจ็ดสอง ค่ะ วันนี้นะคะก็คือจะมาใช้งานตัวของ SageMath เราก็จะเข้าไปตัวของอหน้าเว็บไซต์เขานะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็คือจะเอาไว้ให้เราใส่โค้ด แล้วก็พอใส่เสร็จก็จะมากดตรงนี้เพื่อให้เขาแสดงผลลัพธ์ เราก็จะยกตัวอย่างเป็นการแก้สมการนะคะ ระบบสมการเชิงอนุพันธ์ เราก็จะให้ตัวของ ChatGPT เป็นตัวเขียนโค้ดมาให้เรานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโค้ดที่ตัว ChatGPT เขียนมาให้ เราก็จะทำการ Copy ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำไปใส่ในช่องได้เลย กดแสดงผล แล้วก็รอสักครู่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผลลัพธ์นะคะ ที่ตัวของโปรแกรมคิดออกมาให้นะคะ นี่นะคะก็คือคำตอบจะเหมือนกับในตัวของ ChatGPT เลยนะคะสมมติว่าเราอาจจะอยากได้การแก้สมการกำลังสองนะคะ เราก็จะให้ตัวของ ChatGPT นะคะ เป็นตัวเขียนโค้ดให้ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวที่ ChatGPT เขียนมาให้ แล้วก็ Copy แล้วก็เอาไปใส่ต่อได้เลย กดแสดงผล แล้วก็รอสักครู่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคำตอบนะคะของสมการที่เราใส่ไปนะคะ